สวัสดีครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับ วันนี้ได้เช่าเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรก จะนำมาให้ชมว่าตอนผมไปเช่า ผมดูตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกเทคนิคเดิมพื้นฐานห้ามข้ามขั้นตอนนะครับ พิมพ์นะครับ จดจำที่พิมพ์ใบหน้า มองใบหน้าหลวงพ่อนั่นเองครับ ง่ายๆ นี่นะครับ หน้าตาของหลวงพ่อนะครับ มีความเข้มขลังนะครับ จดจำใบหน้าแล้วก็ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ พี่เพื่อนๆต้องห้ามผิดเพี้ยนไปจากนี้ต้องเป็นฟอนต์นี้เลยนะครับ นี่คือพื้นฐานห้ามข้ามขั้นตอนนะครับ พลิกด้านหลัง ดูพิมพ์ด้านหลังให้ถูกนะครับ ว่าเป็นรุ่นรุ่นไหนนะครับ แยกกันที่บริเวณนี้ เลขเจ็ดตัวนี้เพื่อนๆจำไว้นะครับ เลขเจ็ดแบบนี้คือรุ่นแรกนะครับ จากรุ่นสองนี่และแยกกันตรงนี้รุ่นสองก็มีสิบกว่าบล็อกนะครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือรุ่นแรกเลยนะครับ แบบนี้ลุยต่อเลยครับ ขั้นตอนสำคัญคือการลงกล้องก่อนจะจ่ายเงินนะครับฟึบก่อนจะจ่ายเงินสำคัญที่สุดคือการลงกล้องแล้วก็ไล่ไล่เบสิกนะครับ ดูความคมความตึง ความตึงของพื้น คราบธรรมชาติบนพื้นเหรียญ รมดำมีความเก่าเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ รมดำใหม่ก็มีนะครับ ถ้าเกิดพระเก๊เนี่ยรมดำเขาจะกระด้าง จะไม่มีความเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ จดจำรมดำให้ดีนี่ก็เป็นส่วนช่วยได้เยอะ มีส่วนช่วยได้เยอะนะครับ ไล่ดูนะครับพี่เพื่อนๆนี่ตัวหนังสือ ผมไล่ดูทุกตัวนะครับพี่เพื่อนๆเพียงดูหลายๆมุมเนี่ย พื้นตึง ตัวหนังสือตั้ง เกิดจากแรงกระแทกนะครับ ตามขอบตามมุมพวกนี้ต้องมีความลึกมีความคมนะครับหนังสือนี่เด้งมากนะครับพี่เพื่อนๆเอียงดูหลายๆมุมนะครับนี่ ตัวหนังสือเส้นสายต่างๆนี่แข็งแรงมากๆ เกิดจากการปั๊มกระแทกจริงๆนะครับพี่เพื่อนๆเห็นไหมเราไล่ดูทุกจุดเลยนะครับนี่ พวกรอยขยื่นรอยปั๊มนี่ก็ช่วยได้เยอะนี่แท้ดูง่ายนะ ดวงตานะครับ ดูดวงตามีความลึกคมมาก ดูดวงตาสังเกตดวงตาให้ดีนะครับ เปลือกตาทั้งสองข้างเนี่ย เอียงดูมุมนี้นะครับเพื่อนๆดูนะ เปลือกตานี่ตั้ง เห็นไหมหัวตานี่ลึกทั้งสองข้างนะครับพี่เพื่อนๆอ่าและจุดจุดจ่ายเงินอีกหนึ่งจุดนะครับ ในบริเวณใบหูขวามือเรานะครับ จุดจ่ายเงินอีกหนึ่งจุด เส้นแตกคมๆพี่เพื่อนเห็นไหมหูเหรียญด้านหน้าในเส้น เส้นที่คอหูเนี่ย ส่วนมากถ้ามีจะแท้เลย แต่ไม่มีแท้ก็มีนะครับ เหรียญแท้ที่ไม่มีตรงนี้ก็มีนะครับพี่เพื่อนๆหูด้านหลังนี่เจาะปลิ้นๆนะครับ รอยสับรอยกระแทกที่คอหูเหรียญด้านหลังนี่ก็สำคัญ นี่พวกรอยแต่งพวกนี้ รอยแต่งพวกนี้มีได้นะครับพี่เพื่อนๆเขาเก็บแต่งรอยปั๊มตัดออกมาแล้วมันจะปิ้นตรงนี้ครับ ตรงนี้จะปิ้นเนื้อจะปิ้นเยอะแต่งออกไปได้นะครับ แบบนี้ก็ดูง่ายนะ ด้านหลังเราก็ไล่เหมือนเดิมนะเพื่อนๆเราไล่เหมือนเดิม ไล่จากความคมพวกนี้ อันนี้จุดจ่ายเงินนะ รอยแกะเกินคมๆนะครับ นี่ดูมุมนี้จะเห็นชัด พวกนี้เราใช้พิจารณาโดยรวมได้หมดนะครับ ตัวหนังสือนี่เด้งเป็นสันหมดเห็นไหม ทุกตัวไล่ทุกตัวเลยนะครับเพื่อนๆไล่ทุกตัว พวกรอยปิ้นพวกนี้ก็ช่วยได้นะครับ รอยปิ้นพวกนี้ไม่ใช่รอยถอดนะ เราดูพวกรอยปิ้นพวกนี้ช่วยได้เยอะ นี่เม็ดนี้อีกหนึ่งเม็ดนะครับ นี่ บริเวณนี้นะครับ มีติ่งแล้วก็มีเส้นแตกคมๆนะพี่เพื่อนดูนะ สังเกตดูนะ จะเป็นเส้นแตกที่คมมากๆนะครับ จะให้ดูใกล้ๆเลย นี่
โอเค และบาเหรียญที่สำคัญเลย จุดที่เพิ่มความมั่นใจ ที่สุด ตัวตัดนั่นเอง ตัวตัดบริเวณบาเหรียญ แคปไว้ดูได้เลยครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ จำลักษณะบริเวณเนี้ย ทั้งขวาและซ้ายมือ นี่ จำลักษณะนี่รอยฟันตัด ตั้งๆแบบนี้นะ โอเคครับ แบบนี้ถือว่าครบเครื่อง ห้ามข้ามขั้นตอนนะครับ ต้องละเอียดหน่อย คลิปนี้จะนานหน่อยนะ เพราะว่าผมลง รายละเอียดให้แทบทุกจุดนะครับเพื่อนๆ เราจะจ่ายเงินเราต้อง เน้นหน่อยนะครับ เน้นทุกจุด โอเคครับ ท่านใดมีพระเครื่องก็อยากให้ผมเช่าก็ลองส่งมาทางไลน์นะครับ เอส ไอ ที เอ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง นะครับ ผมต้าเพชรบุรี รับเช่าพระเครื่องทุกสายทุกชนิดนะครับ รับเช่าถึงบ้านด้วยเงินสดนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับ ผมต้าเพชรบุรีครับ สวัสดีครับ